มาตรการเร่งด่วนโฆษกรัฐบาลชี้แจงแล้วช่วยเหลืออะไรบ้าง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบห้า ประกาศแจกต่อกรกฎาคมถึงกันยายนนี้สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ทุกท่านรอคอยสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางช่องมีข่าวดีมาฝากทุกท่านแล้วนะคะ ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ ได้มีการอนุมัติไฟเขียวช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ รายละเอียดนะคะ ทางโฆษกรัฐบาลได้ออกมาแถลงหลังการประชุมเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กลุ่มนี้ได้รับการช่วยเหลือต่อเนื่องนะคะ และมีมาตรการอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็อนุมัติต่อ สาม เดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบต่อกัน และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ และเพิ่มการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปดูในส่วนของมติครม.ที่สำคัญนะครับ เรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชนในภาคธุรกิจ และก็ประชาชนนะครับจากสถานการณ์ราคาพลังงานนะครับครม.เห็นชอบมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชนและภาคธุรกิจจากสถานการณ์ราคาพลังงาน แบ่งออกเป็นสองด้านนะครับด้านแรกมาตรการทางด้านพลังงาน และก็ด้านที่สองมาตรการทางด้านการคลัง หนึ่งมาตรการทางด้านพลังงานนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เห็นชอบขยายระยะเวลามาตรการช่วยเหลือประชาชนออกไปอีกสามเดือนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับซึ่งประกอบไปด้วย ลดก๊าซ แอล พี จี แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อสามเดือน ลดก๊าซ แอล พี จี แก่หาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะครับตรึงราคาก๊าซ L ตรึงราคาก๊าซ เอ็น จี วี ที่ สิบห้าจุดห้าเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ หมายถึงแท็กซี่ในโครงการลมหายใจเดียวกันนะครับซื้อในราคา สิบสามจุดหกสอง บาทต่อกิโลกรัม ตรึงราคาการอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลที่ สามสิบห้า บาทต่อลิตรนะครับในอัตราร้อยละห้าสิบ ทยอยปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้ม แอล พี จี เดือนละ สิบห้า บาทต่อถังออกไปอีก สาม เดือน หนึ่งจุดสอง นะครับเห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบจากราคาน้ำมันดีเซลหมุนเร็วปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ กำหนดสัดส่วนการผสมไบโอดีเซลของกลุ่มน้ำมันดีเซลหมุนเร็ว บี เจ็ด นะครับหมุนเร็วธรรมดาและ บี ยี่สิบ ขอความร่วมมือจากผู้ค้าน้ำมันคงคงค่าการตลาดน้ำมันเชื้อเพลิงกลุ่มดีเซลหมุนเร็วไม่เกิน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ บาทต่อลิตรนะครับ หนึ่งจุดสาม รับทราบมาตรการขอความร่วมมือกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันและโรงแยกก๊าซธรรมชาตินำส่งกำไรส่วนหนึ่งจากค่าการกลั่นน้ำมันดีเซลและเบนซินเข้ากองทุนน้ำมันในช่วงวิกฤตพลังงาน น้ำมันแพงนะครับเงินในส่วนของน้ำมันดีเซลนำไปบริหารราคาขายปลีกให้ไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตรนะครับเงินในส่วนของน้ำมันเบนซินนำไปลดราคาขายปลีก หนึ่ง บาทต่อลิตรนะครับทั้งนี้กระทรวงพลังงานนะครับอยู่ระหว่างการหารือกับกลุ่มโรงกลั่น ในแนวทางที่จะดำเนินงานส่งเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต่อไปพร้อมทั้งขอความร่วมมือปตท.นำส่งกำไรส่วนหนึ่งของโรงแยกก๊าซธรรมชาติเข้ากองทุนเชื้อเพลิงนะครับคาดว่าจัดเก็บได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านบาทต่อเดือนนะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับรับทราบมาตรการประหยัดพลังงานแบ่งเป็นมาตรการตามกลุ่มเป้าหมาย สี่ กลุ่มนะครับ หนึ่ง ภาคประชาชนนะครับมาตรการปิดปรับ ปลดเปลี่ยน ด้วยการปิดไฟที่ไม่ใช้และก็ ถอดปลั๊กเมื่อเลิกใช้นะครับสองภาคเอกชนและภาคอุตสาหกรรมเช่นส่งเสริมการใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์หรือบันไดเลื่อน ขอความร่วมมือให้ปิดไฟป้ายโฆษณาหลัง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ภาคขนส่งเช่นการส่งเสริมการใช้ขนส่งรถสาธารณะแทนยานพาหนะส่วนบุคคล การประชุมออนไลน์แทนการเดินทางนะครับแล้วก็หน่วยราชการก็อาทิการกำหนดให้มีการลดใช้พลังงานร้อยละยี่สิบเป็นตัวชี้วัดของส่วนราชการนะครับ ส่วนที่สองนะครับมาตรการด้านการคลังนะครับ สองจุดหนึ่ง เห็นชอบมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนจัดอบรมสัมมนาภายในประเทศ ระยะเวลา สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับให้หน่วยงานจัดสัมมนาในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองนะครับโดยหักรายจ่ายค่าห้องสัมมนาค่าห้องพักค่าขนส่งหรือรายจ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นค่าอาหาร ค่าเดินทางค่าตั๋วเวียนเป็นต้นหรือค่าบริการของผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวเป็นจำนวนสองเท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริงนะครับ และหากสัมมนาในจังหวัดจังหวัดอื่นซึ่งไม่ใช่จังหวัดท่องเที่ยวรองเมืองรองนะครับก็เป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริงนะครับ เห็นชอบมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการจัดนิทรรศการและงานแสดงสินค้าภายในประเทศ ให้หักรายจ่ายค่าเช่าพื้นที่หรือค่าบริการในการออกร้าน งานนิทรรศการหรืองานแสดงสินค้าในประเทศ เป็นจำนวนสองเท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริงนะครับ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่สาระที่เป็นสาระสำคัญนะครับของโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับบริการประชาชนในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตามแผนเดิมนะครับก็มีจัดซื้อวัคซีนเอสตราเซเนกาจำนวน หกสิบ ล้านโดสกรอบวงเงิน หนึ่งจุดแปดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นการจัดซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน สามสิบห้าจุดสี่ ล้านโดสกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ โดยเพิ่มการจัดซื้อภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือแอนติบอดีออกฤทธิ์ยาว Long Acting Antibody นะครับหรือ แอล เอ เอ บี นะครับจำนวน สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โดสนะครับกรอบวงเงิน เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ โดยขยายระยะเวลาสิ้นสุดโครงการจากเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การปรับแผนการจัดซื้อวัคซีน ก็สอดคล้องกับการคาดการณ์นะครับว่าใช้วัคซีนบูสเตอร์ภายในประเทศไม่ให้มีวัคซีนเหลืออยู่นะครับซึ่งการจัดซื้อ Long Acting Antibody นะครับ ก็เป็นการสร้างภูมิ ให้กับกลุ่มเสี่ยง และก็ผู้ป่วยเรื้อรังที่มีภูมิคุ้มกันต่ำในสามกลุ่มนะครับได้แก่ผู้ป่วยล้างไตผู้ปลูกผู้ปลูกถ่ายอวัยวะและก็ผู้ป่วยที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันตัวเองนะครับ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่โดยขยายจำนวนสิทธิ์ หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์นะครับรวมเป็น สามจุดห้า ล้านสิทธิ์ ขยายระยะเวลาดำเนินโครงการเดิมสิ้นสุดที่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสิ้นสุดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดเมืองรองให้มากขึ้นเพื่อช่วยกระตุ้นกระตุ้นและสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ สำหรับรายละเอียดโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับเช่นลดค่าโรงแรมที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาห้อง พักต่อคืนนะครับแต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืนนะครับจำกัดสิทธิ์คนละไม่เกินสิบห้องหรือสิบคืน รวมตลอดโครงการนะครับแล้วก็มีส่วนลดค่าอาหารและก็ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวสูงสุดหกร้อยบาทต่อห้องต่อคืนโดยประชาชน จะชำระ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาลช่วยอีก